สวัสดีครับทุกคน I think I will go นะ ก็ห่างหายกันไปนานเลย ห่างหายกันไปนานเลยครับทุกคน วันนี้นะฮะ เราก็จะเดินทางขึ้นเหนือนะ แต่ระหว่างทางเนี่ยนะครับ เราก็ผ่านจังหวัดนครสวรรค์นะ เราก็เลยมาเก็บข้อมูลอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ นครสวรรค์เขาเปลี่ยน ไปมากแค่ไหน ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมในส่วนของนครสวรรค์นะทุกคนก็กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะกำลังจะมีการพัฒนาปรับปรุงและที่สำคัญเซ็นทรัลนครสวรรค์กำลังจะมาทุกคน นะครับ
นี่เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้
ทุกคนดูนะครับนี่ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเมืองนครสวรรค์แล้วครับผม เอาละครับทุกคนนี่นะฮะ
อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับเราผ่านมาเราก็เลย
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผม นี่นะฮะเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับก็คิดว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ก็เป็นการปรับผังเมืองแบบใหม่เลยนะฮะร่วมกันนะครับระหว่างเซ็นทรัลกับกลุ่มโรงพยาบาลสินแพทย์นะทุกคนนะ
ไหลไปเรื่อยๆก็ได้พี่
ก็จะเป็นในส่วนของ Mixed Use เลยนะครับทุกคนเอาอาคารมารวมกันนะฮะก็จะมีทั้งโรงพยาบาลนะครับห้างสรรพสินค้าคอนโดมิเนียมรวมไปถึงโรงแรมด้วยนะทุกคนนะก็จะเป็นฮับของ นครสวรรค์เลยตรงนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะฮะก็จะเซิร์ฟนักท่องเที่ยวโอ้โห นะครับอีกหน่อยเราก็จะได้มาเดินเที่ยวช้อปปิ้งกันที่นี่แล้วนะทุกคนนะแม่เป็นยังไงฮะใหญ่โตอลังการเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ก็ ไว้โอกาสหน้านะครับถ้าเรามีโอกาสได้มาเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะเสร็จแล้วมันจะใหญ่โตแค่ไหนนะครับทุกคน เอาละครับในส่วนของเจ้าถิ่นเดิมๆนะฮะเราก็เก็บภาพมาฝากด้วยนะครับไม่ต้องน้อยใจกันไปนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Big C V Square นะครับแยกเดชาติวงศ์ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคนก็ยังเยอะพลุกพล่านเหมือนเดิมนะไม่ต้องห่วงนะครับก็แบ่งๆกันไปนะครับกระจายรายได้กันไป นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะฮะเราก็เก็บมาฝากด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Lotus The Walk นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ต้องเรียกว่าดีใจกับชาวนครสวรรค์ด้วยนะครับผมที่จะมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะฮะคราวนี้ก็จะเป็นเมืองโอ้โหมังกรเลยนะครับ คราวนี้นักท่องเที่ยวเอ่ยรายได้ต่างๆ ก็จะกระจายมาในเมืองนี้จังหวัดนี้แน่นอนนะฮะ EP นี้ก็ระหว่างทางนะครับ สั้นๆเราก็เก็บมาฝากนะฮะข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ยังไงก็รอชมด้วยนะฮะ EP หน้าเราจะไปไหนกัน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันติดตาม I Think I will go ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า